มือตั้งเยอะตั้งแยะเก็บไว้อยู่แต่บ้านนะ
เอา พี่ทำอะไร
ทำไร
ฮะ
เก่งจะรื้อเครื่องอยู่แล้ว
ไฟตันน้ำมันช็อต
ใช่ 17หรือเปล่า
โอ้
เนี่ยกุญแจแล้วนะ ทำไมมัน
ขาเข้าแล้วขาออกอันนี้บ่
นั่นแหละนั่นแหละตัวบนนั่นแหละ ตัว
จริง
ไม่เติมก่อนเนาะ
ใช่
ไขปุ๊บนี่ต้องไหลแล้ว
มันใช่ตัวนี้ไหม
แค่สายน้ำมันแล้ว
นี่แหละสายน้ำมันเข้าอ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยสาย
ตัวนี้แหละสายเข้าอ่ะ
เข้าแล้วก็ออกขึ้นมากอง
ไหนเดี๋ยวถอดดูดิเอามี
เสร็จก็มาลงนี่
สงสัยใช่มันตันหรือเปล่ามันก็เลยไม่ไหล
เริ่มมีนิดนึง แต่คล้ายจะหลุดอยู่แล้วนะ แหวนก็หลุด
น้ำมันมันน้อยมันไม่คานั่นนะ
ติดด้วยสายเกะกะ เกะกะกว่าเดิมนะนี่
มาถึงด้วยงานเลย รถมันรู้เลยว่าช่างมาปุ๊บมัน งอแงเลย
ผมมามันยังไม่นี่เลย
มันเป็นตั้งแต่เที่ยงนู้น
รู้ว่าพี่เก่งมาไงรถสะดุดตั้งแต่เที่ยงไงพี่เก่งมาตอนไหน
บอ
เที่ยงไม่ใช่
ถ้าไม่สะดุดนี่เสร็จแล้วมั้งนี่เนาะ
มันยังมีกองไอ้นี่อยู่เหรอ
มีนั่นผมถอดยังมีอยู่
เหรอ
ครับ มีไหมล่ะ โอ้โห
ใช่ครับ
อะไรตันเลย
เอาน้ำมันจากไหนมาเติมให้
โอ้
มันไหนนั่น
ตันไหมพี่
ตันแล้วเหลือหน่อยเดียวเองเนี่ย
ไหน โอ้ไหนดูอีกครั้งนี้ โอ้โหมันอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรเศษดำๆอ่ะ
ในถังแล้วมั้งแร่ธาตุ
เต็มในถังนั่น
โอ้โห
มันวูบเป็นบางที
อย่าเอาหูดิ
มันวูบลงทีนี้มันก็เบาเครื่อง
โอ้
เบาเครื่องรอสักพักแล้วมันก็น้ำมันก็ไหลไป
อะไรเนี่ย
น้ำมันไหลไม่ทัน
มันคืออะไรน่ะ ฮะ
เศษไอ้ขี้ผงอะไรจบสกปรก
ใส่ไก่ใส่
โอ้โหดูอ่ะ
เก็บถังอะไรมาตอนดู
ล้างโซล่าล้าง โซล่าก็อยู่นู่นนะผ่านเอานู่นนะ
ไปช่วยเป่าสวนดู เอาเลย
ตันอยู่ตรงไหน
ตันไหม
บอกไม่ไปเลยใช่ไหม
ไม่ไปเลย
โอ้
แสดงมันตันอยู่ข้างในนู่น
ตันอยู่ในสายแล้ว
เป่าไม่มาเลยบ่
ครับ
ตายแล้ว
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เป่าดูดิเอา
โอ้ เสียงนี่แบบสุดยอดเลย
ต้องเป่าเป่าอย่างนู้นสวนลงมาเลย
แรงดันลมประมาณ100
ไม่ดังอะไรเลย
ปอนด์แล้วนะ
ไม่ดังอะไรเลย
เป่าเป่าปากจะออกตูดแล้ว
แน่นปึ๊กเลยครับ
วู้
ต้องเป่าทางนี้สวนหรือเปล่า
ถอดสายเอา
เออ สายเปลี่ยนใหม่ไม่ออก
มันต้องลมเนาะโอเค
ฮะ
ต้องลมเป่าเนาะ
ใช่ไหม แล้วมันไหลไหมนะ
ไม่เป่าอ๋อมันผ่านกองมั้งหรือไปกองไอ้นั่นมันก็ตันหมดแล้วบ่
ไม่ใช่อันนี้มัน
เป่าอันไหนอะ
อันนี้สา
เนี่ยด
เดี๋ยวู
ทำไมไม่มา เนี่ย
ยที่ถอดออกจากตรงนั้นนะ
ฮะ
ดูทำไมไม่มา
อ๋อ
ตันในสายเลย
ตันแล้ว
ซื้อสายมาเปลี่ยนเลย
นะผมดูเนี่ย
ไม่อันนี้สายใหม่ดิ
เอาก็มันตันเนี่ยทำไงอะ
คนละเส้นอันนั้นสายกลับไอ้สายนี่สายใหม่
นะ
แต่เนี่ยสายเก่า
ไม่อันนี้สายเข้าถังไง
สายเก่าสายเลอะสีอยู่เลย
ใช่ไหม
เนี่ยผมดูเนี่ยดูดิ
ช่วย
ดึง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 กระตุกดูดิ
ดูแล้วไม่มาเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่สายเดียวกันไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้คนละสาย
อันนี้
อันนี้สายเข้าถังเลยตัวนี้น่ะ
นี่นะ
ครับ
ทำไมไม่มาล่ะ
ที่ผู้ช่วยจับเนี่ยน่ะ
เนี่ยผมดูดิ
โอ้ ตัวสายนี้ไง
สายอะไรกลับแต่สาย
มันตันไง
อีกสายหนึ่ง
ดำอ่ะเนี่ยต้องเส้นนี้เนี่ย
ดู
ตัน
จนไม่มานะ
เดี๋ยวถอดเส้นนี้ดูดิ
ต้องรถไอ้ตาลเนี่ยมีสายลม ตาลมาเลยได้เป่าพวดเลย อ่ะอันนี้มันเข้าไปในถังบ่
นี่สายตัวนี้
ไหน
ตัวบนนี่
อันนู้นไปไหน
ตัวเข้าถังเลยนี่ ไอตัวออกมาจากถังเข้าถัง
อันนั้นไปหาช่างเก่ง
ไม่ใช่ก็ดึงดูดิเนี่ยแกดึงเนี่ยมาสายเนี่ย
อันนี้ไปหาเครื่องครับ
นั่นแหละ
อันนี้ไปหาเครื่องครับ
ไปหาพี่เก่งนั่นแหละไอตัวถอดนั่นแหละครับ
เนี่ยอันนี้เข้าถังนี่เข้าถัง
เออก็ตัวที่
อันนั้นไหลกลับมั่งไอ้เส้นที่เป่าอ่ะ
ตัวใส่กองนั่นแหละ ก็ตัวนี้แหละตัวเข้าไปเครื่องอ่ะ
เส้น
ไอตัวที่เป่า
แล้วเส้นมาจากถังตัวไหน นี่แหละตัวมาจากถังนี่
อันนั้นไหลกลับมั่ง
ที่ปลาแดงถอดเนี่ย ฮะ
ไหลกลับด้วยอันนั้นน่ะที่เปลี่ยนใหม่อ่ะ
ตัวนี้
นี่มันเข้านี่
ตัวนี้อะไร
นั่นแหละไหลกลับ
ยังไงไหลกลับ
นู่นน่ะ
สายที่ถอดเมื่อกี้ดึงโยกนี่
อ๋อเนี่ยไหล
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
นายกนั่งไปคาเครื่องครับ
แต่อันเนี้ยเนี่ย
อ๋อนี่มานี่มากรองนี่
เออ
อันนี้ไปเข้าปั๊ม
นั่นแหละมันต้องเข้ากองก่อน ต้องเข้ากองดักน้ำก่อนไง
เข้ากอง
ใช่นี่แสดงว่าตัวนี้แหละดูดมาจากถังนี่
อ๋อ
เห็นไหม เนี่ยดูดมาถังไปนี่ไปนู่น
เข้ากองเออ
มันเข้ากองไอ้นั่นก่อนดักน้ำ
แต่มันตันเลยดูอ่ะ
นี่เน่าหมดแล้ว
มันต้องมาจากถังนั่นแหละที่สายเนี่ย
ไม่ใช่ในนั้นนะเต็มหมดแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ในนั้นมันเต็มหมดแล้วเหรอมันต้องจากถังเข้ากองดักน้ำก่อน
ไม่กองเนี่ย
เศษขี้ผงเต็มหมดแล้วมั้งประมาณเนี้ย
ไม่สายมัน ดูดไม่มาเลยครับ
นั่นแหละสายตัวเนี้ยแสดงว่ามันมาจากก้นถังมานี่ มาเข้า
ไฟตันน้ำมันช็อตเคยไหมนู่นกรมถังช่วยเห็นไหม
โอ้นั่นนะ
นั่นแหละ มันมีไส้ไก่หรือเปล่า
โอ้ตอนนั้นผมถอดคันไหนมันมีเด็ก มันใหญ่มากตอนนั้นอ่ะ
ดูน้ำมันไม่มาเลยเป่าสวนไม่ไปเลยครับ นี่ถอดออกมาแล้ว
โอ้ครึ่งต่อครึ่งนั้นน้ำมันหก
โอ้โห
โอ้ยนี่ไม่มีกองเลย
สปอร์แต่น้ำมันไม่มาเลยตันเลยครับ โอ้
แกเรียกนี่ได้เสียบคืนเนาะ
เร็ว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  โอ้โห ป๊าด เศษอะไรเนี่ย
เก่งเลยให้ผมอาบน้ำมันแต่เช้าเลย
เนี่ยน้ำมันอยู่เนี่ยลองล้างนี่อยู่
อุดไว้อุดไว้
อุดยังไงอุดยิ่งจะหนักนะพี่เก่ง
แกเนี่ย
ดู นี่ครับโอ้โหดูอะ ตัน ส้มพ่อเลยไปช่วยเป่าไม่ไปเลย
กินล้นกินล้นกินล้นเต็มเลย
เต็มยัง ไหนแหวนตรงนี้มันอยู่ไหน แหวนอีกอันหนึ่งอ่ะ
เอา
ฮะ ช่วย
ไม่มีเดี๋ยวผมถอดมา
เฮ้ย
คาอยู่มั้ง มาติดมามีตัวเดียว
มีตัวเดียวแหละ
เอายังไง
นี่เนาะ
ใกล้หมดยัง มันจะหมดแล้วบ่
แม่ต้องเปิดฝาถัง
น้ำมันอ่ะ
มัน ไม่ดูดอากาศไงลึกลึก
เกือบเต็มยัง
เกือบไปเลย
งั้นเปิดถังนี่ เปิดไปแล้ว น้ำมันล้วน
ชโลมเลยแหละ
คราวนี้แหละป๋าไม่ต้องเร่งเครื่องแรงเลย คราวนี้ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงเลย ช่วยได้อาบน้ำแต่เช้าแล้ว
ช้าจังวะ
ได้อาบน้ำ สกปรกมากเลย
เล่นอาบน้ำมันแต่เช้า
ไหลแล้วพี่ <laughs> อันนี้ของแท้
ที่เจอแรงดันลม100 ปอนด์เข้าไป
เมื่อกี้เป่าไม่ไปเลยอ่ะ
เอาจะหน้าเขียวอะ
นี่มาแล้วของแท้เลยนี่
นี่แหละเต็มสาย
มาใส่เลย
รูไหนนี่ พุ่งอย่างเดียวเลยทีเนี้ย จะอยู่ในนั้นด้วยมั้งเต็มแล้วมั้งไอ้กองดักน้ำอ่ะ ที่ดินอ่ะ
ผมก็ถ่ายออกหมดแล้วนะน้ำมันทำไมมัน หรือมันยังค้างอยู่ เราไม่ได้ล้างเนาะ ใช่เลยบ่ป๋า ใช่เลยบ่
ใส่แล้วใส่แล้ว
คลิปเมืองจีนนะ
อ้าวฝึกขึ้นชี่เรียบร้อย
หัวเรียบร้อยเลย
โอ้ ฟันหักไปอีกแล้วครับ ถึงไหมทีนี้ ไม่ต้องดับ ไหนแกลลอนนั่นแหละ เราเอานั้นมาเติมเลย2 แกลลอนน่ะ
เอา2 แกลลอน2 แกลลอนมาเติม โอ้ยเหยียบโซ่
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ท่อมันไปหมดแล้ว
น้ำมันแต่เช้าเลย
โอ้ ตันแบบ เก่งมาได้เรื่องเลย ฮะ
มา
ช่วยไปอาบน้ำ
อาบน้ำมันแล้ว
<laughs> นี่อาบน้ำนี่เลยนี่
ไอเรายังไม่อาบเลย เคลือบผิว
เราปั่นเลย ขึ้นไป ว้าย
ท่วมหัวท่วมหางเลยทีเดียว
ใช่ไหม
ฮะ
ถึงก็เดินลงมาเนี่ย
ถึง
ดูไกลไหม
น่าจะถึงนะ เออ โอ้ เติมยังไงให้หกเยอะแท้ ตายเลย
จะแสดง
โอ้ อันนั้นก็ขยันแท้นั่นน่ะ ดันทำไม มันไม่มีผลหรอก มีแต่ขี้ผงเนาะ
ดันให้มันเรียบ
ฮะ
ดันให้มันเรียบเลย รถวิ่งได้กระโดดอ่ะ
โอ้ย วิ่งไปก็ขี้ผงคือเก่าละ
โอ้โห จงแรง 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 จงแรง
จงแรง ครึ่งแล้วนี่
ไม่อยู่อ่ะ
ฮะ
เอาหยดน้ำมันที่เท
น้ำมันที่เท ใช่ไหม
เนี่ย ไม่มี ครึ่งถังแล้ว
แม่นบ่วะ เดี๋ยวไปดูก่อน ตัวนี้ไม่อยู่ครับ แหวนหายเนี่ย แหวนตัวบนไม่มีนี่ เนี่ย ไหลเลย หยดติ๊งๆ เลยครับ ตอนถอดแหวนตัวล่างมีอยู่ แต่ตัวบนไม่เห็น เดี๋ยวต้องหาแหวนมาใส่ครับ ไม่งั้นไม่ได้อะ หยด นี่เห็นไหม ติ๊งๆ เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ